สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของการสมัครบัญชี Google Adsense นะครับ มีหลายคนนะครับที่ทำ YouTube มายังไม่ได้ทำการสมัครบัญชี Google Adsense นะครับ ถามว่าเราจะสมัครก่อนนะครับหรือหลังการ ผ่านกฎ YouTube นะครับ อันนี้นะครับในส่วนตัวของผมแล้วนะครับถ้าเราสมัครก่อนได้ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เหมือนกับเราเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับ ก็คือสมัครไว้ก่อนแล้วนะครับให้ YouTube ตรวจสอบ อว่าผ่านหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราผ่านกฎแล้วนะครับ ไปสมัครบัญชี Google Adsense นะครับก็จะใช้เวลา นานนะครับเผื่อ YouTube จะตรวจสอบนะครับถ้าใครที่ สมัครไว้แล้วก็เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ ในสามข้อ ที่ YouTube ให้เปิดสร้างรายได้นะครับหลังที่หลังจากที่เรา ผ่านกฎนะครับก็คือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเราก็จะได้เข้าไปกรอกในสามขั้นตอนนะครับ ถ้าเราผ่านขั้นตอน ที่สองนะครับก็คือการสมัคร Google Adsense นะครับเราสมัครไว้แล้ว ขั้นตอนที่สองก็ง่ายเลยนะครับคือไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวมันก็ลิงก์เข้าไปเองนะครับเพราะว่าบัญชีเรามีอยู่แล้วนั่นเองนะครับเหมือนกับ บัญชีช่องของผมนะครับที่ สมัครมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือรอแค่สองวันเท่านั้นนะครับให้ YouTube ตรวจสอบหลังจากนั้นก็ผ่านแล้วก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ สมัครนะครับบัญชี Google Adsense ได้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอให้ผ่านกฎ YouTube นะครับ จะเป็นเรื่องง่ายต่อเรานะครับเวลาผ่านกฎแล้วจะต้องไม่รอนานนะครับจะได้ไม่รอนานนะครับ บางทีบางท่านที่ไปสมัครทีหลังก็รอเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้อีเมลตอบกลับจาก YouTube นะครับว่าผ่านนะครับแต่ท่านใดที่สมัครก่อนแล้วก็เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับเข้าไป ก็จะลิงก์เข้าไปโดยอัตโนมัตินะครับรอแต่ YouTube ตรวจสอบเท่านั้นนะครับผม นะครับหลายท่านหลายคนก็เป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Google Adsense นะครับ ว่าจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้หรือไม่นะครับถ้าเรายังไม่ได้สมัครสมัครตอนไหนดีอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะได้พาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูวิธีการสมัครขั้นตอนการสมัครนะครับ แต่ต้องเตรียมไว้สองอย่างนะครับก็คือลิงก์ช่องของเรานะครับอย่างหนึ่งอันที่สองก็คือ อีเมลหรือ Gmail ของเรานั่นเองนะครับไว้กรอกในช่องที่ Google Adsense ได้ เตรียมไว้ให้เรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับวิธีการทำหรือขั้นตอนนั้น จะมีลักษณะยากง่ายอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ เพื่อที่จะไปเอาลิงก์ช่องของเรามาเตรียมไว้นะครับ ก็กดเข้าไปที่โลโก้ช่องของเราก่อนนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็กดตรงช่องของคุณ นะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงจุดไข่ปลาสามจุดด้านฝั่งขวามือสุดด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นแถบมาก็กดคำว่าแชร์ แล้วก็มากดคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการคัดลอกลิงก์ช่องของเราเพื่อเตรียมที่จะไปกรอกลงใน Google Adsense นะครับในบัญชี หลังจากนั้นก็มาหลังบ้านนะครับ เข้า Google Chrome เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม สแลช แอดเซนส์ นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ หน้าแรกของ Adsense นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเราพิมพ์ไปนะครับ ถ้ามันมีขึ้นมาให้เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับที่มีคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม สแลช แอดเซนส์ สแลช ล็อกอิน นะครับ ตรงนี้ก็คือนับลงไปตัวที่สามนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะได้ เริ่มต้นสมัครบัญชี Google AdSense ของเรานะครับ เราก็กดเข้าไปตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ มีคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็จะมาหน้านี้ให้เรากรอกเว็บไซต์ ช่องของเรานะครับ ก็คือลิงก์ที่เรา คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ กดวางลง นะครับ เพียงเท่านี้ หลังจากนั้นก็กดที่อยู่อีเมลนะครับ ก็คืออีเมลของเรานั่นเองนะครับ ใส่ลงตรงนี้ แล้วเขาจะถามว่ารับข้อมูลที่มีประโยชน์จาก AdSense ได้ที่นี่ ก็คือกดคำว่าใช่ หลังจากนั้นก็บันทึก และต่อไปนะครับ ตรงปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ สมัครบัญชี Google Adsense นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอคำตอบ จาก Google Adsense นะครับ ส่งมาทางอีเมลว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบบัญชีของเราอยู่นะครับ ถ้าผ่านนะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปทำการ ตั้งค่าที่อยู่ของเรานะครับ ก็กดสามปุ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมี คลิปซึ่งทำไปแล้วนะครับสำหรับการ ตั้งค่าที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ กดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ พอได้เข้าไปดูวิธีการแล้ว ก็ถือว่าขั้นตอนก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เพราะว่า อันนี้ก็ทำในมือถือนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีคอมนะครับ ก็ทำในมือมือถือได้นะครับ เพราะว่ามันสะดวกนะครับทำตอนไหนก็ได้ เวลาว่างก็เอาขึ้นมาทำก็ได้นะครับ บางท่านบางคนก็ เกิดความกังวลนะครับว่าโอ้ยทำไมมันยากเหลือเกินนะครับ เราจะ สมัครได้หรือเปล่านะครับ อพอมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ทำได้เลยนะครับทำได้เลยทำตามได้เลยนะครับ บางทีคนเรามองแต่ปากกานะครับ จนลืมไปว่าดินสอก็เขียนได้นะครับ คือมองแต่คนอื่นนะครับ ว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราทำทำไมเราไม่ทำได้เหมือนเขาสักทีนะครับ อันนี้ เราต้องสู้ๆนะครับ บางทีความสามารถของแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกนิดนะครับ บางท่านบางคน ที่ทำช่อง YouTube นะครับ อาจจะมีพื้นฐานมาดีนะครับ มี ชื่อเสียงมาก่อนนะครับ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปทีละนิดละหน่อย เดี๋ยวก็ถึงวันนั้นนะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ